นี่คือครั้งแรกที่คุณจะได้พบกับครูน้อง ในเว็บไซต์ healthloving dot com คอลัมน์ The Trainer แห่งนี้ คุณอยากรู้ไหมว่าระบบการเผาผลาญในร่างกายของคุณดีแค่ไหน มาเรียนรู้ได้จากสิ่งที่ครูน้องกำลังจะพูด
อย่าง จับตัวอย่างมาห้าคนในห้าคนเนี้ยจะบอกเลยมีหนึ่งคนที่เผาผลาญดีที่สุดในห้าคนแต่อาจจะรูปร่างเล็กบางซึ่งมันมันไม่ได้เกี่ยวว่าจะต้องเป็นยังไงหรือจะรูปร่างใหญ่ ตัวสูงใหญ่โครงสร้างใหญ่ไม่เกี่ยวมันอยู่ที่ที่ร่างกายเราจะสามารถปรับได้ fat burn เผาผลาญไขมันในร่างกายนะคะ อันดับแรกต้อง กลับไปที่การหมุนเวียนเลือดอ่าก็คือการหมุนเวียนเลือดเนี่ยสามารถ เริ่มที่ระบบหายใจได้อันดับแรกสมมุติเราหายใจเข้าออกลองสมมุติเราอ่านดูดูครูนะคะเรานั่งนิ่งๆเนี่ย ทำอย่างนี้แค่ห้าทีจะรู้สึกว่าเฮ้ยเหนื่อยขึ้นหรือเปล่าถ้าเราเหนื่อยขึ้นแสดงว่าหัวใจเราทำงานหนักขึ้นนี่ก็คือเป็นการใช้ออกซิเจนออกซิเจนจากภายนอกเนี่ยเข้าไปในร่างกายช่วยในการเผาผลาญได้อีก เราลองทำแค่ไม่มีดัมเบลอะแค่อย่างเงี้ยฮึบ ฮึบหรืออย่างเงี้ยค่ะทำอยู่สักจับเวลาไว้หนึ่งนาทีร้อนไหมรู้สึกเฮ้ยเหงื่อซึมอาจแสดงว่าเผาผลาญดีแต่ถ้าผ่านไปยังยังยังไม่รู้สึกแค่เมื่อยเฉยแสดงว่าการเผาผลาญเรายังไม่ดี เป็นเป็นเป็นกรรมพันธุ์ด้วยนะคะคืออันดับแรกเป็นเป็นเหมือนแบบว่า ครอบครัวพื้นฐานเรากรรมพันธุ์เราด้วยแล้วก็โครงสร้างร่างกายเราจะต้องกลับมาที่การออกกำลังกายให้ ให้เน้นเมตาบอลิซึมคือกระบวนการเผาผลาญพลังงานในร่างกายซึ่งเขาเรียกรวมว่าการออกกำลังกายแบบแอโรบิกไม่ใช่เต้นนะคะบางคนจะเข้าใจผิดว่าการออกกำลังกายแบบแอโรบิกคือต้องเต้นแอโรบิกประกอบเพลงเท่านั้นแอโรบิกโดยความหมายมาจากภาษากรีกโบราณก็คือคำว่าออกซิเจนของภาษาอังกฤษ อ่าอันนี้ต้องพูดให้เข้าใจว่าเออแอโรบิกคืออะไรแล้วทำไมจะต้องออกกำลังกายแบบแอโรบิกเต้นอย่างเดียวเหรอฉันไม่ชอบเต้นบางทีก็มีเทคนิคอื่นคือการใช้ออกซิเจน ออกซิเจนจะช่วยในการเผาผลาญไขมันในร่างกายให้จำไว้เป็นหลักเลยค่ะถ้าเมื่อไหร่เราเอ่อออกกำลังกายแบบกั้นลมหายใจซึ่งมันไม่มีในโลกนี้แบบ ไม่มีใครสามารถกั้นแล้วออกกำลังกายได้มันต้องใช้ออกซิเจนไปในช่วยช่วยในกระบวนการเผาผลาญไขมันถ้าเล่นน้ำหนักเบาแล้วเร็ว เร็วหายใจเข้าออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆสมมุติเล่นท่าเดิมนะคะอยู่ห้านาทีเราจะรู้สึกได้เลยว่าร้อนขึ้นร้อนเกิดการ burn การเผาผลาญไขมันในร่างกายถ้ายกหนักแล้วช้า build muscle คือกล้ามเนื้อใหญ่ขึ้นแต่ถ้ายกเบาต้องเร็วเท่านั้นแต่ไม่ใช่เร็วแบบนับไม่ได้ต้องคือจังหวะต่อเนื่องก็คือไปเรื่อยๆคิดไปเรื่อยๆแล้วก็เอาออกซิเจนเข้ามาใช้เราจะเช็คตัวเองได้คือเราเหนื่อยไหมเอ๊ะเราไหวไหมตรงเนี้ยแค่นี้ค่ะแล้วก็รู้สึกว่า burn ได้ดีไหมร้อนเร็วไหมถ้าร่างกายเราร้อนเร็วสามารถบอกได้เลยว่าคนคนนี้ การเผาผลาญดีแต่บางคนโอ้ยเล่นตั้งนานเหงื่อไม่ออกเลยไม่ร้อนไม่รู้สึกทั้งที่เล่นถูกต้องเนี่ยแสดงว่า เขาเผาผลาญไม่ดีอ่าอย่างครูนี่แค่เดินขึ้นบันไดชั้นสี่ครูก็รู้สึกว่า มันร้อนแล้ว <laughs> เผาผลาญดีค่ะ ถ้าเหนื่อยหอบจะเป็นอาการของโรคโรคหัวใจหัวใจไม่แข็งแรงก็ต้องไป เอาออกกำลังกายที่เกี่ยวข้องกับกล้ามเนื้อหัวใจอีกทีหนึ่งเห็นไหมถ้าครูเรียน anatomy anatomy ภาษาไทยก็คือกายวิภาคศาสตร์ เรียนหัวจรดเท้าเรียนพวกระดับ skeleton โครงสร้างกระดูกกล้ามเนื้อเส้นเอ็นข้อต่อเส้นเลือดทุกอย่างอ่าคือตัวนั่นเองนะคะถ้าเรียกง่ายๆกันก็ส่วนใหญ่เขาจะเรียกกันครูน้องหรืออาจารย์น้องอ่าก็คือน้องเหมือนน้องสาวเนี่ยค่ะง่ายๆแล้วก็ชื่อจริงก็วรนันท์มริวันค่ะ ก็จบการศึกษาจริงๆปริญญาตรีที่มสวบางแสนซึ่งตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็นมหาวิทยาลัยบูรพาอยู่จังหวัดชลบุรี <laughs> ก็ตอนนี้ก็ยังเป็นอาจารย์สอนที่นู่นอยู่สอน นักศึกษามหาลัยต่อก็คือปีสามและปีสี่แล้วก็สอนที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเกี่ยวกับพวก Physiology สรีรวิทยาที่เกี่ยวกับทางด้าน Business Fitness ก็คือธุรกิจทางด้าน health Club สปา fitness ตรงนี้ค่ะทำงานด้านนี้มาตลอดนี่เป็นวิทยาศาสตร์การกีฬาหรือเขาเรียกกันย่อยๆว่า health Science หรือวิทย์กีฬาอย่างเงี้ย Sport Science อย่างเงี้ยก็เป็นคณะวิทยาศาสตร์มันมีอะไรให้ให้เรียนรู้เยอะค่ะอย่างร่างกายเราเนี่ยเรารู้นะเรามีสามสิบสองอวัยวะครบทุกอย่างแต่ถามว่าเรียนรู้เรื่องการหายใจไหมเรียนรู้เรื่องหัวใจไหมหัวใจเราโตขนาดไหนการหมุนเวียนเลือดเป็นยังไง ส่วนใหญ่ผู้หญิงจะชอบว่าอ๋อไม่ออกกำลังกายหรอกเพราะว่าเหนื่อยแต่อยากหุ่นดีอยากหุ่นสวยอยากจะผอมอยากจะได้แบบตามที่ฉันต้องการแล้วก็กินก็อยากจะกินแบบอะไรอร่อยๆใช่ไหมคะอันนี้ก็คือบอกเลยถ้าอยากจะกินอะไรตามใจปากอยากจะกินอะไรที่ฉันชอบแต่ไม่ออกกำลังกายตรงนี้การเผาผลาญ คือที่พูดนี้จะโยงมาถึงการเผาผลาญไขมันหรือการเผาผลาญ burn แคลอรี่ในร่างกายเราอะค่ะ
เรื่องของระบบการเผาผลาญในร่างกายยังไม่หมดแค่นี้ ครั้งหน้ามาพบกับครูน้องได้ใหม่ที่ healthloving dot com แห่งนี้ คอลัมน์ The Trainer
สมมติว่าเราทาน ข้าวหนึ่งจานแต่บอกว่า นานมากเลยยังไม่หิวเลยมันยังไม่เผาผลาญเนี่ยค่ะ
และเราขอให้คุณประสบความสำเร็จในการดูแลรูปร่าง สนับสนุนโดย แอล ซี เอช ช่วยเร่งการเผาผลาญให้รูปร่างกระชับได้สัดส่วนดี